ปักนะคะ พี่ทั้งสองข้างเลยค่ะ ปักให้อย่างดี และก็ตีเกล็ดแบบนี้นะคะ พี่งานสวยมากๆค่ะ พี่เป็นผ้าลินินผสมฝ้ายกระดุมมุกแกะได้จริงทุกเม็ดเป็นคอปกนะคะ พี่ ด้านหลังนะคะ เป็นผ้าลินินผสมฝ้ายแบบนี้ค่ะ พี่ส่วนด้านหน้านะคะ พี่เป็นงานปักให้อย่างดีนะคะ ไม่ใช่งานสกรีนนะ เป็นงานปักทั้งหมดเลยค่ะ อกหน้าผ้า 48 นะคะ พี่ ความยาวเสื้อนะคะ พี่อยู่ที่ 26 นิ้วนะ อกหน้าผ้า 48 นะคะ เสื้อยาว 26 นิ้วค่ะ พี่ เป็นผ้าลินินผสมฝ้ายงานปักนะคะ พี่ให้พี่แค่ 219 บาทพอนะคะ รุ่นนี้นะ เป็นเสื้อผ้าลินินผสมฝ้ายงานปักค่ะพี่ กระดุมแกะได้จริงทุกเม็ดนะคะ แล้วก็ข้างหน้าตีเกล็ดแบบนี้งานสวยมากๆค่ะ อกหน้าผ้า 48 นะคะ ความยาวอยู่ที่ 26 นิ้วค่ะ สีนี้เป็นสีม่วงนะคะ พี่ถ้ารับสีนี้เป็นสีม่วงค่ะ สีนี้นะคะ พี่จะเป็นสีดำนะคะ จะเป็นสีดำค่ะ สีนี้ค่ะพี่จะเป็นสีเหลืองนะคะ อกหน้าผ้า 48 นะคะ เสื้อยาวอยู่ที่ 26 นิ้วนะคะ พี่เสื้อยาว 26 นิ้ว เป็นผ้าลินินผสมฝ้ายค่ะ สีนี้นะคะ พี่จะเป็นสีส้มนะคะ พี่งานสวยมากๆ เป็นงานปักทั้งหมดเลยนะคะ พี่สีนี้ค่ะจะเป็นสีกรมนะคะ พี่จะเป็นสีกรมนะ กระดุมมุกแกะได้จริงทุกเม็ดนะคะ และสีสุดท้ายนะคะ พี่จะเป็นสี ตัวนี้นะคะ พี่เราจะเรียกสีแตงโมนะคะ พี่อกหน้าผ้าค่ะ พี่ 48 นะคะ เสื้อยาว 26 นิ้วเอาไปแค่ 219 บาทค่ะพี่ค่าส่ง 29 บาทเหมาจ่ายเป็นแบบพร้อมโอนนะคะ พี่จะรับกี่ตัวก็ไม่บวกเพิ่มค่ะ สีแตงโมนะคะ พี่ตัวนี้นะคะ สีกรมค่ะพี่ สีส้มนะคะพี่ สีเหลืองค่ะ สีดำนะคะ และสีสุดท้ายจะเป็นสีม่วงนะคะ อกหน้าผ้า 48 นะคะ พี่ความยาวเสื้ออยู่ที่ 26 นิ้ว เป็นผ้าลินินผสมฝ้ายค่ะตัวนี้นะคะ อยากดูชุดข้างหลังพี่พิมพ์ได้เลยนะคะ พี่อยากดูชุดข้างหลังพิมพ์ได้